เมื่อเอ่ย เมื่อนั้น ท่านเท้า เอ่ยทุมมาราช เอ่ยหน้าทางเอ่ยครอบครอง ใครลาด เอ่ยพารา มีธิดา เอ่ยเจ็ดองค์ เอ่ยนงคราน แต่อนงเอ่ยองค์น้อง เอ่ยมโนรา ต้องจากเผ่า เอ่ยพงษา เอ่ยน่าสงสาร เอ่ยกลับมาสู่ ภารา เอ่ยก็ช้างนานได้ทำการเอ่ยโสดส่ง เอ่ยปลงมนทิน
ได้ข่าวว่าพระสุทนเอ่ยได้ดอนเดิน
ระหกรานป่าดงข้ามพงสิ้นระหกรานป่าดงข้ามพงสิ้นระหกรา นฝ่าดงข้ามพงสิ้น
อุตสาห์พยายาม ตามนารี
จนถึงถิ่นพารา ของเรานี้จนถึงถิ่นพาราของเรานี้จนถึงถิ่นพารา ของเรานี้
จึงโปรดประทาน วโรกา
ให้เข้ามาเฝ้าบาทบอดีสีให้เข้ามาเฝ้าบาทบอดีสีให้เข้ามาเฝ้าบาทบอดีสี
ให้เธอ จรลี
มายังที่ทองพระโรงเร็วพลันมายังที่ทองพระโรงเร็วพลันมายังที่ทองพระโรงเร็วพลัน
นี่นารอน ไปตามพ่อสุทนมา
นี่ทูลกระหม่อมเพคะ
จะหน้าตายังไงก็ไม่รู้พ่อสุทน
เดี๋ยวเราคอยดูกันเถอะนะเพคะ
ฉันละกลุ้มใจเหลือเกิน เฮ้อ
ใจเย็นๆนะเพคะทูลกระหม่อม นู่นมาทางนู้นแล้วเพคะ
เมื่อ เอ่ย เมื่อนั้น พระสุทน เอ่ยปรีเปรมเอ่ยกเกษมสาร เข้ามา กราบก้ม บังคมคาน สององค์ เอ่ยทรงทัน เอ่ย ทิพบดี
เมื่อเอ่ย เมื่อนั้น องค์ท้าวทุมราช เรื่องสี เห็นบุรุษ แรกรุ่น สุนทรี เข้ามา อัญชลี ภูวนาย นี่หรือพระสุทน ยุพราช ช่างองอาจงามสง่า จะหาไหน ที่เคยกริ้วก็ระงับ เอ่ย ดับไป สนทนา ปราศัย ด้วยไมตรี
เจ้าน่ะหรือ ชื่อสุทน
พะยะค่ะ ข้าพุทธเจ้า รู้สึกปลื้มปิติเหลือเกิน ที่ได้มีโอกาสมาเข้าเฝ้าต่อใต้ฝ่าพระบาท
พูดจาก็ไพเราะอ่อนหวาน ผิวพรรณก็งามอร่องช่อง หน้าตาก็กระจุ๋มกระจิ๋ม
<coughs> นี่นี่ท่านยาย อย่าให้มันมากไป
เพคะ
เดี๋ยวเขาจะหาว่าพวกเรานะ่ะเห่อลูกเขย
วิเพคะ
ทำให้มันน้อยๆ
เพคะ
<coughs> และที่ท่านมาเนี่ย ต้องการสิ่งใดล่ะ
พระอาชญามิพ้นเกล้า ข้าพุทธเจ้าเข้าใจว่า ใต้ฝ่าพระบาท คงจะทรงทราบจากแม่มโนราแล้ว ว่าเมื่อตอนที่แม่มโนรา ไปยังเมืองมนุษย์ นางได้มาเป็นชายายอดที่รักของข้าพเจ้า ข้าพุทธเจ้า รักแม่มโนราเสมอดวงชีวิต เมื่อนางมโนรา หนีจากมาเสีย ข้าพุทธเจ้า สุดจะทนต่อความโศกเศร้า และด้วยความคิดถึง ข้าพุทธเจ้า จึงได้เดินทางติดตามมา ด้วยความลำบากยากเข็ญ แม้ข้าพุทธเจ้า ขอให้ได้เห็นหน้าภริยาเป็นที่รักสักนิด ก็เพียงพอแต่ความพยายามแล้ว พุทธเจ้าค่ะ
ก็ในเมื่อเจ้า รักกับแม่มโนรา แล้วเหตุไฉน จึงเอามโนราไปบูชายันใช่ล่ะ
นั่นน่ะสิ
ดีนะว่าลูกฉันน่ะฉลาดเหมือนแม่เขาเลยเจ้า
อุ้ยใช่เพคะ
จึงขอปีกขอหันบินมาได้
ถูกต้องแล้วล่ะเพคะ
ถ้าไม่เช่นนั้นจะต้องถูกเผาในกองไฟเป็นเถ้าถ่านเป็นแน่
ใช่ ว่ายังไงล่ะพ่อสุทน
นี่คงจะมีเลขกลอะไรกระมัง หึพ่อสุทน
โปรดเอ่ย
มันต้องมีอะไรแน่ลูกแน่
โปรดเก
คงจะมีกลอุบายซับซ้อนอะไรกำมังเพคะ
ต บารม
ไม่งั้นลูกเราคงไม่หีนีมาขนาดนี้
ปกเกล้า เกสี ข้าขอ ถวายสัตย์ จะว่าที่ มีได้มียอกย้อนเอ่ยสอนโกน
ตัวข้าเองต้องอุบายให้ไปทับ แต่พอกลับก็ทราบอนุสน ว่ายอดรักมโนรา นฤมล จรดลหนีการบูชายัน หัวอกข้า แทบแยก แตกสลาย
อืม
ปลิ้มจะวาย
เราก็ไม่รู้
ชีพมวย ด้วยโศกสัน รีบเดินทางติดตามมา ในอารัน มิได้หวั่นพันกลัว กลัววายปาน จนลุถึงไกรลาศบุรีศรี กำลังก่อพิธี สงสนาน ข้าจึงนำธรรมลงวงตระการ อธิษฐานใส่หม้อ วารีมา
พอพระน้องมโน รังเอ่ยทรงวารี แหวนก็สวมดัชนีเอ่ยดังปรารถนา จึ งได้พบศพอารมณ์ สมอุราจงทราบใต้ บาทาเอ่ยฝ่าธุลี
เมื่อเอ่ยนั้นเอ่ย
องค์ท้าวเอ๋ยทุมราชเอ๋ยเรื่องส
สดับีเรื่องที่ทวน มวลคดี
ผู้มีจึงตรัสตอบไป
เห็นหทัยเธอแล้ว พ่อสุทน
มีกมลรักธิดาข้าเพียงใน
แต่ใครลองให้แท้แน่แก่ใจ
ว่ายังจำชายาได้ไม่คลางแคล
จงพินิจพิสดู
ง
หมู่ธิดา
มโน ราคนไหนบอกให้ แจ
ถ้าเลือกถูกสามวัย
้ง
ไม่ระแวง
เราจะแต่งพิธีการงานวิ วา
แล้วตรัสสั่งเจ็ดธิดา ผู้ยาใจ
ให้ออกไปยืนเคียงรายเรียงหน้า
ทั้งเจ็ดนางบังคมคานเน
ไปลูกไป
วันธนา
ออกมาตามพระราชาองค์การทั้งเจ็ดนางบังคมคันวันธนาเอ่ยออกมาตามพระราชาองค์การ
เมื่อเอ่ย เมื่อ นั้น พระสุทน ตั้ง จิต เอ่ยอธิษฐาน เอ่ย ขอกุศล สร้างไว้ ย เอยในเพลงการ จงบันดาล เลือกได้ มโนรา
ว่าพลางทางพินิจเอ่ย พิสดู ในหมู่พระบุตรีเสน่หา ในหมู่พระบุตรีเสน่หาในหมู่พระบุตรีเสน่หา สังเกตทุกสิ่งสรร ด้วยปัญญา เลือกหายอดพระทู คู่หาไทยเลือกหายอดพระทูคู่หาไทยเลือกหายอดพระทู คู่หาไทย
จะเลือกได้ไหมเนี่ยแม่
นั่นสิเพคะ
ลูกเรานะสวยทุกคนเลย
ก็เหมือนกันหมดเลยเนี่ยเพคะ
สวยเหมือนแม่ เออ แม่ใจเย็นๆเออเดี๋ยวเขาจะหาว่าเห่อลูกเขย ใจเย็นๆ แม่ ลงไปเลือกเองไหมล่ะแม่ แม่ ฉันก็ลุ้นอยู่ เดี๋ยวถ้าเลือกถูกนะ ฉันจะซื้อของขวัญจากงานกาชาดแจกทุกคนเลย เออเขาในงานเขามีเยอะ
หาอยู่เพคะยังหาอยู่เพ
หาอยู่ใช่ไหม ที่ในงานกาชาดเขามีแบบเสี่ยงโชคนะ ปิงปองพาโชคอะไรนั่นต่างลูกนี้เราให้เสี่ยงอย่างนั้นดีกว่า ฮะแบบงานกาชาดเขาน่ะ
ทันสมัยจังเลย
ทันสมัยเออ แต่ถ้าเขาเป็นบุญคู่กันก็คงจะเจอกัน
เพคะ
ยังจะแม่ยัง ตื่นเต้นใช่ไหม รีบใช่ไหมเนี่ย จะต้องไปนั่งดูว่าจะต้อง ช้อปปิ้งอะไรในงานกาชาดใช่ไหม แหม นี่ถ้าเป็นสาวๆลงไปนะ ไม่รู้เลยใครเป็นแม่มโนรา
เหลือเพียนธรรมรงเอ๋ยวงน้อยสวมก้อยนางหนึ่งเอ๋ยจึงจำได้ เอ๋ยว่าก่อนนงรามสามวัยเอ๋ยพาไปเฝ้าองค์เอ๋ยพระภูธร
เดี๋ยวพ่อจะจัดงานฉลองนะลูกนะ จะเรียกกาชาดมาจัดเราที่เมืองเราเลยเนี่ย นะลูกนะ อืม